ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับพี่น้องซี ครับวันอาทิตย์ที่สิบสามนะครับจะมาลงแนวทาง ลาวพัฒนาของวันวันจันทร์เนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับรุดนะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะ ครับงวดนี้นะครับแอดจะมา เอาสูตรใหม่มาลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรเก่ามันหลุดเง่านะครับแอดได้เอาสูตรใหม่นะครับของแอดนะครับ จันทร์ที่สิบสี่นาะครับเนาะ ครับสิบสี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับลาวพัฒนา สูตรไหมได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ แอดเพิ่งจะลงงวดแรกนะครับ <coughs> ครับสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวแอดตีตารางกันพี่น้อง เอฟ ซี ตีตารางแป๊บหนึ่งครับ ครับแอดจะเฮ็ดเป็นเลขในตารางนะครับพี่น้องซี่ เอาตีตารางก็บ่งามปานใด ครับลาวพัฒนานะครับสูตรนี่นะครับแอดเฮ็ด เอาสูตรของรัฐบาลไทยมาผสมนะครับเนาะที่แอด เฮ็ดออกมานี่เป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งกะ รู้สึกว่าจะเดินดีอยู่ ครับก็เลยมาลงเป็นงวดนี้งวดแรกนะครับพี่น้องซี่ ครับวิ่งรูดบนล่างนะครับเนาะ <coughs> เก้ากับแปดนะครับเลขวิ่งนะครับ ครับจับคู่นะครับพี่น้องซี่ ครับถ้ามาหลักเก้าเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเขาสามารถวิ่งกันเอาอยู่ในสูตรนี้นะครับ ครับต้องไม่เห็นนะครับพี่น้องซี่ เด่นเก้าได้พี่น้องซี่ ครับเด่นที่เก้านะครับ <coughs> ครับถ้ามาหลักเก้า บ่หลายคู่บ่หลายหางนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าหามาจากไสเนาะครับเนาะ <coughs> ครับเลขหาของแอดเนาะครับเนาะมา ครับอยู่ในสูตร สูตรล่างเนาะครับเนาะ ครับแต่เอามาร่วมกันผสมกันนะครับพี่น้องซี่ ถ้ามาหลักแปดนะครับ ครับตัวเลขมีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่ของแอดลาวพัฒนารอบนี้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเข้ากะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อสูตร คล้ายๆสูตรรัฐบาลไทยเรียกล็อกในตารางของแอดเนาะครับเนาะ ครับเอามา เฮ็ดเป็นสูตร เอาหวยลาวมาทดลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะก็เดินดีนะครับ ครับรอบนี้นะครับตัวเด่นเนาะครับเนาะ ก็คือแปดเก้านะครับพี่น้องซี่แอดจับเอาอยู่ในชุดนี้เนาะครับเนาะ แปดเก้านะครับเพราะว่าเก้าสองมันออกมาแล้วนะครับ ครับกลับมาเวียนกันกับแปดหกอีกนะครับพี่น้องซี่ สามารถเวียนกันได้เด้อพี่น้องซี่ครับแอดกลับมาเวียนกันกับแปดสองนำนะครับ ครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับยังเหลืออยู่เจ็ดกับเก้านะครับพี่น้องซี่ ครับเจ็ดกับเก้าสิมานำกันบ่นะครับเนาะ โอกาสหน่อยนะครับ แอดเลยเอาลงแต่เฉพาะสูตรนี้นะครับนะ ก็มีอยู่เลขสี่คู่นะครับ เก้าแปดแปดเก้า เก้าห้าห้าเก้านะครับแปดสองสองแปด แปดหกหกแปดนะครับกลับให้พี่น้องเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับเด่นที่เก้านะครับพี่น้องซี่ ครับเด่นเก้ารองแปดนะครับ ครับ ตัวเน้นตัวฟันของแอดนะครับมีอยู่ ทั้งเบิดแค่สี่คู่นะครับพี่น้องซี่แต่ว่ามักเป็นการส่วนตัวแห้งที่สุดก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะครับ แล้วก็เก้าห้าห้าเก้านะครับมาลักเก้าเนาะครับเนาะเพราะมันเด่นเก้า เอาใส่โลโก้ก่อนพี่น้องซี่ ครับสูตรใหม่นะครับ ครับพี่น้องเข้ากับเบิ้งไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับเนาะ เบิ้งไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับอย่าพึ่ง เบิ้งผลงานของแอดไปสักก่อนนะครับพี่น้องซี่ เอาตัวร่องก็บ่หน่อยคู่นะครับมีอยู่สองคู่นะครับไปกลับให้พร้อมเนาะครับเนาะ อ่ะก็ทดลองเบิ้งนะครับพี่น้องซี่จะมาบ่มานะครับสูตรนี้ ครับถามมาแอดก็จะลงให้พี่น้องเข้าต้องวดเลยนะครับเนาะสูตรนี้นะครับ สูตรเลขล็อกในตารางลาวพัฒนานะครับ เอาก็มีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้องซี่ ครับพรุ่งนี้ มาลุ้นกันนะครับพี่น้องซี่สองทุ่มยี่สิบห้านะครับก็ขอให้พี่น้องเข้าทุกผู้ทุกคน เอาโชคๆมันๆได้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ